สั่งกาแฟเขาสั่ง ปากกา
เดี๋ยวเขาให้สัมภาษณ์
เกี่ยวกับคุณหนิงปณิตา
ก็เดี๋ยวรอทีเดียวเลยนะพี่เนาะทีเดียวเลยนะในคือถ้าทางทนายเขาอยากขอให้ว่าคุยให้เขาตำรวจทีเดียวแล้ว
เกิดเขาดาวน์ที่ภูเก็ต มีการโฆษณาว่าจะมีศิลปินต่างๆ มา มีดีเจมีอะไรมาเยอะแยะเลย แล้วพอถึงเวลาจัดงานงานมีจัดจริงๆ แต่ไม่มีตามที่โฆษณาไว้
Feel about, how do you think about
What do I think about this?
Yeah, it's like your feeling.
<laughs> Actually, I feel not very good because I was a manager of this party. Yes, my
จะออกมาเป็นแนวนี้ค่ะ คือ ที่โฆษณาไว้ว่ามีเอคอนมาค่ะ
ครับ
ก็ไม่ได้มาอย่างที่
ที่แสดงนี่ที่ป่าตองหรือว่าที่ไหน
ตอนแรกเขาพูดไว้ว่าเป็นที่สุรินทร์ใช่ไหม
สุรินทร์
ไอ้ที่ป่าตอนแรกเขาบอกว่าที่สุรินทร์เบส
สุรินทร์
ใช่แต่ตอนนี้ก็
ภาพในโมเดล
แต่ใช่ค่ะตอนแรกเขาบอกว่าที่แต่เขาเปลี่ยนสถานที่โดยแบบ โดยที่
นันทหารกลันนะคะ
รันทวีปปอปานะฮะ
ทวีปปอปา
แล้ว